ครับ อี วี House ครับ วันนี้เราจะมาดูกับตัวนี้ Lion อี วี Alpha นะครับ เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตัวจบของ Lion อี วี เลยอ่ะที่เรียกว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสักคันเนี่ย แล้วไม่ต้องศึกษาอะไรผมบอกว่าไม่ต้องศึกษาอะไรเลย หรือ อยากจะได้เนี่ยเฮ้ยคิดไม่ถูก ซื้อตัวนี้ยังไงก็จบครับ จบทุกกรณีนะครับ เรามาดูกันเลยว่าทำไมมันถึงจบกันนะครับอ่ะเรามาดูจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับว่าหนึ่ง Lion อี วี ทรงตัวเนี้ยถ้าเทียบกับไซส์เนี่ยเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ไซส์น้ำมันเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ C เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เลยนะครับอ่ะมากับเรียกว่าล้อขนาด สิบสอง นิ้วนะครับล้อแม็ก สิบสอง นิ้ว โช้คเนี่ยจัดมาแล้ว telescopic แบบแต่งเลยไม่ตัวนี้ไม่ต้องบอกว่าซื้อไปแล้วไปอัดน้ำมันใหม่เลยนะครับ ทดสอบแล้วนุ่มนวลมากนะครับ นุ่มนวลด้วยรองรับความเร็วหนึบได้ในระดับหนึ่งด้วย จานเบรกเนี่ยก็มาแล้วนะครับ พร้อมจานแต่งมาเลยนะครับอ่าต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย แต่งชุดคาร์บอน ไฟหน้าเนี่ย แอล อี ดี สาม ดวงโปรเจคเตอร์ สาม ดวงนะครับอ่าแล้วก็มี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าคราวนี้มันจะจบยังไงล่ะเอ้ยของพวกนี้มันก็ธรรมดานี่หว่า ทั่วไปก็มีอยู่แล้ว มาเรามาดูกันต่อ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับนะครับ มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับอ่าและอะไรอีกนี่ครับ หนึ่ง แบตเตอรี่ลิเธียม สามสิบ แอมป์ชนิด swap ได้นะครับอ่าและเป็นสาย CAN bus สามารถสื่อสารกับกล่อง control ได้ด้วยนะครับ ว่าอุณหภูมิแบตอะไรยังไงสามารถ ส่งสถานะแบต เข้าไปสู่กล่องควบคุมได้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม เจ็ดสิบ โวลต์ สามสิบ แอมป์เลย เรียกว่า สามสิบ แอมป์เนี่ยเรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งาน ระดับหนึ่งเลยแหละ เอาเรียกว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยจบเลยนะครับ และก็สามารถเพิ่มลูกที่สองได้ด้วยนะครับ แล้วสามารถเพิ่มยังไงล่ะ อ่าโอเค เราจะสามารถเพิ่มได้ตรงใต้ท้องนะครับ อีกหนึ่งลูกนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้แบบเป็นรถวิ่งสายไกล ที่เราก็ชาร์จทีเดียวเราวิ่ง มีความจุรวมกันเลยเนี่ย เรียกว่าวิ่งได้ร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ย สามารถเพิ่มใต้ท้องได้เลยนะครับ ในในการชาร์จครั้งเดียว หรือถ้าในกรณีที่เรียกว่าเป็น food delivery หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ที่ใช้ในระหว่างพื้นที่ในพื้นที่ที่รัศมีวงรอบประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร แต่วิ่งเยอะๆเนี่ย สามารถเพิ่มแบต swap อีกหนึ่งลูกได้เลยนะครับอ่ะเรียกว่าลูกที่สองเนี่ยเลือกเอาตามฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้าได้เลย โอเค เรามาต่อกันที่เรียกว่ากล่อง อี เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ย ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถนะครับ เป็น อี เอ็ม เจ็ดสิบ เอส อ่าที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับอ่าของ อี เอ็ม นะครับ ต่อมาก็ เรามาดูที่หน้าจอ interface ของเขาดีกว่า อ่าเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับที่สามารถ sync Wi-Fi Bluetooth ได้ลูกค้าสามารถส่ง map เข้าไปแสดงที่หน้าจอของ รถได้พร้อมกับเปิดเสียงเปิดเพลงใครโทรเข้าหรือมีการแจ้งเตือนอะไรก็จะขึ้นและมีเสียงสามารถสื่อสารกับคนขับขี่ได้นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอ่าถ้าเรียกว่าประกับคันเร่งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่าฟังก์ชันครบจบใช้งานได้ง่ายคล่องนะครับก็คือเหมือนกับตัว Lion คิว วัน ที่มีเกียร์ parking ให้ด้วยเกียร์ parking นี่สำคัญนะครับเพราะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊บนะครับคันเร่งขยับนิดเดียวนี่พุ่งฉะนั้นเวลาจอดก็สามารถกด parking ได้นะครับโอเค ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งคาร์บอนนะครับบริเวณอ่าบริเวณคนใต้ขาคนขับนะครับบริเวณทางด้านด้านหน้านะครับอ่าตัวนี้เนี่ยใส่ชุดแต่งคาร์บอนมาให้เรียบร้อยแล้วก็บริเวณแผงคอด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไซส์ที่เรียกว่า สามคนซ้อนได้นะครับอ่าโดยที่เขามีขา ขาพักนะครับแบบเรียกว่า soft touch นะครับแบบกดเด้งกดกดหยุดนะครับกดเด้งกดกดเก็บนะครับเรียกว่าเวลาคนซ้อนท้ายเนี่ย มีที่พักขาแบบสบายๆนะครับถ้าคนซ้อนคนที่สองก็มีที่พักขา step ตรงนี้นะครับหลังอ่าโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นมอไซค์ที่เรียกว่าไซส์ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะมาพร้อมกับทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี โคมใหญ่เลยนะครับสามารถแสดงเห็นเด่นชัดเวลากลางคืนนะครับไม่ใช่แบบเป็นแค่เส้นเดียวนะครับตัวนี้เป็นสองเส้นเลยนะครับอ่าพร้อมกับถ้าเวลาอ่า แตะเบรกเนี่ยก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเห็นเด่นชัดมากนะครับอ่าเรียกว่าถ้าถ้าตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เส้นหนึ่งอ่ะอ่าเส้นเส้นเดียวหรือเล็กอ่ะมองเห็นไม่เด่นชัดนะครับอ่าตัวเนี้ยถ้า ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไลออนที่เรียกว่าจบจบเนี่ยใช้งาน ใช้ดีอ่ะเรียกว่าใช้ได้ทุกฟังก์ชันอยากจะปรับความเร็วก็จูนเพิ่มได้นะครับความเร็วที่ออกไปจากโรงงานเนี่ยเรียกว่าระดับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับอ่าที่เกียร์สามเนี่ย แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสบายๆนะครับแล้วก็ในกรณีเกียร์หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าโอเค สี่ห้าสิบ ใช้งานในเมืองสบายๆโดยที่ไม่ต้องปรับจูนเพิ่มเติมนะครับอ่ะตัวเนี้ยใครสนใจสามารถทักเข้ามาทางเพจของ อี วี House ได้นะครับทักไลน์ทักเบอร์โทรเข้ามานะครับคลิปนี้ถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ